ไปกันที่อำเภอเบตงนะครับต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ทางด้านของพืชผักผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยมีราคาสูงขึ้นนะครับ เช่นราคาพริกนะครับสูงขึ้นนะครับถึงกิโลกรัมละ 250 บาททำให้คนที่ชอบรับประทานอาหารเผ็ดๆเนี่ยต้องคิดหนักเลยทีเดียวครับ ผู้สื่อข่าวนะครับได้มีการลงพื้นที่สำรวจราคาผักในตลาดสดเทศบาลเมืองเบตง แล้วก็ในตลาดนัดเขตเทศบาลนะครับ หลังจากมีเสียงที่ประชาชนสะท้อนนะครับว่าพริกและก็ผักสดเนี่ยปรับราคาสูงขึ้น จากการตรวจสอบนะครับสอบถามแม่ค้าก็บอกว่า ตอนนี้บรรดาสวนผักนะครับต่างๆ ที่นำมาส่งเนี่ยต่างปรับราคาขึ้น ซึ่งเนื่องจากว่าราคาน้ำมันแพงรวมถึงสภาพอากาศไม่เอื้อต่อการปลูก จึงอยากจะให้รัฐบาลครับช่วยแก้ไขปัญหาไม่อยากให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยบวกกำไรมากนัก รวมถึงนะครับหากราคาน้ำมันลดลงเนี่ยค่าขนส่งก็จะลดลงตามไปด้วยครับ
โดยราคาพริกขี้หนูสวนจากเดิมกิโลกรัมละ 170 ถึง 200 บาท ตอนนี้ปรับเป็น 250 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาจากกิโลกรัมละ 100 บาทขึ้นเป็น 150 บาท ทำให้บรรดาแม่ค้าต้องปรับกลยุทธ์การขายด้วยการนำพริกชนิดต่างๆ แบ่งขายเป็นตะกร้า มีราคาตั้งแต่ตะกร้าละ 10 บาท 20 บาท แล้วแต่ชนิดของพริก เพิ่มตัวเลือกให้คนซื้อ หากกินน้อยก็ซื้อน้อย ช่วยประหยัดรายจ่ายในครอบครัวครับ